สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปทดลองขับ และอธิบายถึง feeling การขับขี่ของ GLC 220d 4matic Avantgarde ครับผม เพื่อนๆขึ้นมาแล้วนะครับ อย่าลืมรัดเข็มขัดนะครับ พร้อมกับตั้งสติในการขับทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเองและตัวรถครับผม และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องโดยสารด้านหน้าของรถ GLC คันนี้นะครับ และนี่ก็จะเป็นหน้าจอนะครับมาพร้อมกับ Map Navigator นี่ตอนนี้เรากำลังเริ่มขับแล้วนะครับ ทดลองขับแล้ว ซึ่ง GLC คันนี้นะครับมาพร้อมกับโหมดในการขับขี่ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้ทันทีในการขับเลยครับผม เพื่อนๆสามารถเลือก Eco Comfort Sport Individual และก็ Off Road นะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปเบื้องต้น เกี่ยวกับโหมดพวกนี้ให้อีกทีนึง และนี่ก็จะเป็นระบบ Active Lane Keeping นะครับ เราลองขับออกนอกเลนให้เพื่อนๆดูมันจะขึ้นสัญลักษณ์นะครับ และนี่ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับ ซึ่งเป็นกล้องรอบคันเลยครับเพื่อนๆ เราทั้งเดินหน้าและถอยหลังให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ากล้องมันชัดมากๆสำหรับคนใดนะครับที่สนใจรถยนต์ Mercedes-benz แวะมาได้นะครับ Premage Autohaus Benz